สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการสีสรรค์โลกสวยทุกท่านสำหรับวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเราไปฟังกันเลยนะคะเรามาดูนะคะไขปริศนาความเชื่อเพราะเหตุใดนกแสกจึงขึ้นชื่อว่าเป็นนกแห่งความตายในอดีตเรามักเคยได้ยินตำนานหรือคำร่ำลือต่างๆกันมาช้านานว่าหากนกแสกกระพือปีกและส่งเสียงร้องบนหลังคาบ้านหลังไหนจะทำให้คนในบ้านหลังนั้นเสียชีวิตหรือเกิดความอัปมงคลขึ้นได้แต่น้อยคนนักที่จะทราบถึงสาเหตุและความเป็นมาของความเชื่อเหล่านั้นว่าเพราะเหตุใดนกชนิดนี้จึงกลายเป็นนกแห่งความตายวันนี้เราลองมาฟังข้อมูลนี้กันนะคะนกแสกมีรูปร่างลักษณะอย่างไรนะนกแสกเป็นนกเค้าแมวชนิดหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันมากทั้งสองเพศก็คือเพศผู้กับเพศเมียเขาจะคล้ายกันนะคะแต่เพศเมียเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อยซึ่งนกชนิดนี้มีลักษณะใบหน้าเป็นรูปหัวใจและมีขนสีขาวขึ้นอยู่เต็มไปหมดแต่ว่าขอบรอบนอกจะมีขนที่เป็นสีน้ำตาลเข้มดวงตาดำกลมโตคอสั้นปากเรียวแหลมงุ้มหรือจะงอยปากเป็นตะขอปีกยาวขายาวและแข็งแรงหางค่อนข้างสั้นและมีขนปกคลุมถึงปลายนิ้วปลายนิ้วเป็นกรงเล็บยาวแหลมงุ้มเล็บนิ้วกลางหยักคล้ายฟันเลื่อยลำตัวด้านบนมีขนสีเหลืองปนน้ำตาลหรือสีเทาส่วนลำตัวด้านล่างและบริเวณใต้ปีกมีสีน้ำตาลอ่อนจนเกือบขาวมีจุดกลมรีสีน้ำตาลหรือเทากระจายอยู่ทั่วไปยกเว้นใบหน้าขนปีกกับหางมีลายขวางสีเหลืองสลับน้ำตาลอ่อนเวลาบินจะส่งเสียงร้องว่าแสกแถมยังมีสายตาและประสาทหูที่ดีมากนอกจากนั้นนกแสกเป็นนกเค้าแมวที่ออกหากินในเวลากลางคืนและมีความใกล้ชิดกับมนุษย์มากที่สุดที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าพวกมันเนี่ยทำรังและถิ่นอาศัยอยู่ใกล้กับชุมชนของมนุษย์จึงไม่เป็นที่แปลกใจเลยว่าทำไมนกแสกจึงมาปรากฏตัวอยู่ใกล้มนุษย์และเป็นเรื่องธรรมดามากที่มนุษย์เราจะพบเห็นนกชนิดนี้สาเหตุที่ทำให้มีความเชื่อว่านกแสกเป็นนกแห่งความตายคนส่วนใหญ่จะเชื่อว่านกแสกเป็นนกผีหรือนกแห่งความตายเนี่ยเกิดมาจากสาเหตุเหล่านี้นกแสกมีดวงตากลมโตสีดำเมื่อแสงไฟมากระทบก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงทำให้ดูลึกลับน่ากลัวด้วยความที่นกแสกมีช่วงปีกใหญ่และยาวทำให้เวลาบินดูน่ากลัวโดยเฉพาะเวลาบินออกหากินในเวลากลางคืนนกชนิดนี้จะบินผ่านความมืดไปอย่างเงียบกริบและรวดเร็วมากจนมองไม่ทันทำให้เห็นว่าเป็นนกสีขาวขนาดใหญ่หรือทึกทักเอาไปเองว่าเป็นภูตผีปีศาจล่องลอยอยู่เวลาที่นกแสกบินเพื่อออกหากินในเวลากลางคืนนั้นมักส่งเสียงหวีดแหลม 2-3 ครั้งอย่างน่ากลัวโดยเฉพาะเวลาได้ยินเสียงร้องของมันช่วงพลบค่ำก็จะชวนให้ขนลุกกันนกแสกเป็นนกที่ออกหากินเวลากลางคืนเวลาที่มองหาเหยื่อก็มักจะบินไปเกาะตามมุมมืดของหลังคาโบสถ์ยอดเมรุ หรือต้นไม้ใหญ่ เวลานกแสกตกใจและข่มขวัญศัตรูนั้น มันมักทำตาโตส่ายหัวไปมา จนทำให้รู้สึกน่ากลัวด้วยความที่คนส่วนใหญ่เชื่อกันมาว่านกแสกเป็นนกผีหรือนกแห่งความตาย พวกมันจึงถูกขับไล่ออกจากชุมชน และย้ายไปอาศัยอยู่ตามป่าช้าที่เงียบสงบทำให้ยิ่งเชื่อกันไปใหญ่ว่าเป็นนกผี ความเชื่อเรื่องนกแสกของคนไทยและชาติต่างๆ ความเชื่อเรื่องนกแสกนั้น คนแต่ละชาติย่อมมีความเชื่อแตกต่างกันไป เรามาฟังกันนะคะ ความเชื่อของคนไทย เชื่อกันว่านกแสกนั้นเป็นนกแห่งความตาย หากบินข้ามหลังคา เกาะบนหลังคาหรือบินวนส่งเสียงร้องที่บ้านของใคร ก็จะทำให้คนในบ้านหลังนั้นเสียชีวิตภายใน 3-7 วัน หรือถ้าคนในบ้านมีอาการเจ็บป่วยอยู่แล้ว ก็อาจเสียชีวิตภายใน 3-7 วันเช่นเดียวกัน แต่บางตำนานเล่าว่านกแสกเป็นพาหนะของพยม ที่เป็นทูตนำทางล่วงหน้ามาก่อน เพื่อหมายตาคนใกล้จะเสียชีวิต และบางก็เชื่อว่านกแสกนั้นเป็นพาหนะของพญายม ซึ่งเป็นเทพแห่งความตาย ที่พาวิญญาณของผู้เสียชีวิตไปสู่ยมโลกนั่นเองความเชื่อของชาวกรีกและโรมัน เชื่อว่านกแสกเป็นพาหะของโรคระบาด และนำลางร้ายมาให้ หากนกชนิดนี้ปรากฏที่บ้านหลังไหน ก็จะทำให้คนในบ้านหลังนั้นเจ็บป่วย แต่ว่าไม่ถึงขั้นเสียชีวิตเหมือนกับความเชื่อของคนไทย ความเชื่อของชาวอิตาลี ชาวอิตาลีเชื่อว่านกแสกเป็นสัญลักษณ์แห่งความตาย อย่างเช่น ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บนเกาะชิซิลี ก็เชื่อกันว่าถ้านกชนิดนี้ส่งเสียงร้องใกล้กับบ้านที่มีผู้ป่วย ก็จะทำให้ผู้ป่วยนั้นเสียชีวิตภายใน 3 วันแต่ถ้าไม่มีผู้ป่วยอยู่ในบ้านหลังนั้นเลย ก็จะทำให้คนในบ้านที่มีสุขภาพดีนั้น เกิดอาการเจ็บป่วยขึ้นได้ โดยเฉพาะอาการต่อมทอนซิลอักเสบ ความเชื่อของชาวอินเดีย ชาวอินเดียเชื่อว่านกแสกเป็นนกของพระลักษมี ซึ่งเป็นพระเทวีแห่งโภคทรัพย์ หรือโชคลาภ ความเจริญงอกงามในด้านการเกษตร เนื่องจากนกชนิดนี้ช่วยกัดกินหนูที่ทำลายไร่นาและผลผลิต ส่วนชาวอินดูในแคว้นเบงกอลเชื่อว่าหากนกแสกทำรังที่บ้านหลังไหน ก็จะนำความโชคดีมาให้แก่เจ้าของบ้านหลังนั้น ทำให้เจ้าของบ้านและคนในบ้านนั้นมีโชคลาภและทรัพย์สินเงินทองมากมายนั่นเอง ขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจาก www.leadmala.com ท่านผู้ฟังเคยสังเกตไหมนะคะ นิ้วมือความยาวของนิ้วสามารถบอกถึงนิสัยของเราได้ เราลองมาดูกันนะคะ นิ้วชี้และนิ้วนางถ้ายาวเท่ากัน เขาบอกว่ามักจะเป็นคนที่ safe zone ให้กับคนอื่น มักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่น เพราะเป็นคนที่ชอบรับฟังคนอื่น และมักจะให้คำปรึกษาได้เป็นอย่างดี เลยทำให้ผู้คนรอบข้างอยากที่จะคุยกับคุณนะคะ เพราะคุณมักจะเป็นคนทำให้คนอื่นรู้สึกดีและสบายใจ นอกจากนั้นคุณยังเป็นคนที่ใจอ่อนชอบช่วยเหลือคนอื่นอีกด้วย แต่ข้อเสียนะคะ ก็คืออาจเป็นคนที่เชื่อคนง่าย และอาจโดนหลอกได้บ่อยๆ มาดูต่อไปนะคะ นิ้วชี้ยาวกว่านิ้วนาง แปลว่าคุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเกิดปัญหา คุณจะหัวไวและสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดี เพราะคุณจะมั่นใจและพร้อมที่จะรับตำแหน่งผู้นำในขณะที่คนอื่นๆพร้อมที่จะเชื่อฟังคุณและยอมรับในความคิดของคุณ แต่ข้อเสียด้านนี้ของคุณก็คือ คนอาจจะมองคุณเป็นคนที่มีความเอาแต่ใจเผด็จการไปนิดๆ แล้วถ้านิ้วนางยาวกว่านิ้วชี้ล่ะ แปลว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ มีความมั่นใจสูง มักมีโชคทางด้านความรัก นอกจากนั้นคุณยังเป็นคนที่ชอบความเสี่ยง และผลจากการเสี่ยงของคุณมักจะออกมาเนี่ยเป็นผลดีเสมอ แต่ด้วยบุคลิกกล้าเสี่ยงของคุณทำให้คนมองคุณว่าก้าวร้าวอยู่บ้าง แต่อีกมุมหนึ่งมันก็ทำให้คนอื่นได้รู้ว่าคุณเป็นคนตรงๆ ไม่อ้อมค้อม ไม่เหลี่ยมจัด ก็ขอบคุณข้อมูลนี้นะคะ จากสนุก .com พักสักครู่นะคะ
เต่าเหยียบโลก แป้งระงับกลิ่นกายจากธรรมชาติที่มียอดขายอันดับหนึ่ง แห้งสบาย ระงับกลิ่นกายมั่นใจตลอดวัน หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น ท็อป โลตัส บิ๊กซี และร้านค้าชั้นนำทั่วไป
Movie Club คลับของคนรักหนัง ช่องทางใหม่ของเมเจอร์ที่จะทำให้คุณไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรลับ โปรพิเศษ เด็ดเด็ดปังปังๆ พร้อมอัปเดตข้อมูลหนังต่างๆ ให้คุณอินเทรนด์ก่อนใคร หรือจะรอบฉาย เช็คสาขา ก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว รีบสมัครด่วน add ไลน์เมเจอร์กรุ๊ปแล้วกดเข้าร่วม สมัครตอนนี้รับคูปองส่วนลด 50 บาทสำหรับซื้อตั๋วหนัง และรับสิทธิพิเศษก่อนใครทันที สมัครเลย ห้ามพลาด
ใหม่ สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ 5 ตัว บรรเทาอาการไอ ชุ่มคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ 99.9% ภายใน 5 นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวก พกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด 20 มิลลิลิตร ราคาขวดละ 145 บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
คุณกำลังฟังรายการ สีสรรค์โลกสวย โดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
รายการขอแนะนำลูกอมสมุนไพรจีนเอียแซจากตำนานตู้แช่น้ำเก๊กฮวยหน้าร้านขายยา สู่ลูกอมสมุนไพรจีน ลูกอมเอียแซที่มีถึง 6 รสชาติ เก๊กฮวย แก้ร้อนในบำรุงสายตา หล่อฮั่งก้วยแก้ร้อนในละลายเสมหะ จับเลี้ยงแก้ร้อนในดับพิษร้อน ขิงไล่ลม สร้างภูมิ กระชายขาว ต้านอักเสบบำรุงกำลัง โสม สดชื่นกระชุ่มกระชวย ลูกอมสมุนไพรเอียแซทุกรส ไม่เจือสีไม่แต่งกลิ่น วัตถุดิบมาจากสมุนไพรแท้ sugar free เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวาน และผู้ที่ต้องการเลี่ยงน้ำตาล ลูกอมเอียแซ อมอร่อย อมได้ประโยชน์ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายยาจีนเอียแซ แถวตลาดน้อย ถนนเจริญกรุง กรุงเทพ ร้านกูดกูดเซ็นทรัลเวิลด์ชั้นจี ร้านมีเดียมแอนด์มอลล์สามย่านมิตรทาวน์หรือติดต่อทาง Facebook ลูกอมเอียแซ ไลน์นะคะ Line @เอียแซ candy at มีตัวเครื่องหมาย at ด้านหน้านะคะเอียแซ EARSAIRCANDY หรือโทรสอบถามได้ที่คุณแตงโม หมายเลขโทรศัพท์ 0985322642 0985322642 ทุกท่านที่ได้อมลูกอมสมุนไพรเอแซ จะรู้สึกสดชื่นเหมือนได้ยืนดื่ม อยู่หน้าตู้แช่ที่หน้าร้านขายยา เชิญเลือกหาซื้อมาไว้อมกันนะคะ ทางรายการขอแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัท 5 ตะขาบ ซิมเทียนฮอจำกัด เขามีการผลิตสเปรย์แก้ไอตาตะขาบ 5 ตัว สเปรย์เนี้ยเหมาะสำหรับใช้บรรเทาอาการไอ อาการเจ็บคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย ที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ถึง 99.9% ภายใน 5 นาที อันนี้จากผลงานวิจัยของสวทช นะคะ ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา สามารถใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ที่สำคัญเขาไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย และฉีดได้ตรงจุด ขนาดของขวดนะคะ 20 มิลลิลิตร ราคาจำหน่ายขวดละ 145 บาท มีวางจำหน่ายที่ร้านขายยาทั่วประเทศ ทุกท่านสามารถเข้าไปเลือกซื้อมาไว้ใช้กันได้เลยนะคะ จากเดิมเราจะเห็นยาอมแก้ไอตาตะขาบเป็นยาเม็ดนะคะ ปัจจุบันเขามีตัวสเปรย์ค่ะสำหรับพกพาได้สะดวกก็ลองไปเลือกซื้อดูกันนะคะ ค่ะท่านผู้ฟังเรามารู้จักวัดอุปคุตกันนะคะ วัดอุปคุตเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่ในตำบลช้างคลาน อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ชื่อของวัดตั้งชื่อตามพระอุปคุตหรือพระบัวเข็ม พระภิกษุในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช วัดอุปคุตตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2300 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อพุทธศักราช 2456 ประเพณีที่สำคัญของวัดคือประเพณีใส่บาตรพระอุปคุต ชาวเหนือเชื่อว่าหากเดือนใดมีวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำที่ตรงกับวันพุธ พระอุปคุตจะปลอมเป็นสามเณรมาบิณฑบาตตอนเที่ยงคืน จึงมีประเพณีใส่บาตรตอนเที่ยงคืน ที่เรียกว่า ตักบาตรเป็งปุ๊ดหรือตักบาตรเที่ยงคืนพระอุปคุตวันเป็งปุ๊ดหรือวันเพ็ญพุธหรือประเพณีตักบาตรเที่ยงคืนเป็นประเพณีของทางภาคเหนือในทุกปีที่มีวันขึ้น15ค่ำที่ตรงกับวันพุธไม่เจาะจงว่าจะต้องอยู่ในเดือนใดพระภิกษุสามเณรทุกรูปจะออกบิณฑบาตในตอนเที่ยงคืนโดยมีความแตกต่างของการนับเวลาคือที่จังหวัดเชียงใหม่จะตักบาตรคือวันอังคารหลังเวลาเที่ยงคืน เริ่มจาก 00.00 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เข้าสู่วันพุธขณะที่จังหวัดเชียงรายลำปางแม่ฮ่องสอนและแพร่จะใส่ตักบาตรกันในคืนวันพุธเวลา 24 นาฬิกาเป็นต้นไปบรรดาพุทธศาสนิกชนชาวเหนือจะเตรียมข้าวสารอาหารแห้งไว้คอยใส่บาตรตั้งแต่หลังเที่ยงคืนโดยจะไปคอยใส่บาตรที่หน้าบ้านตามถนนสายต่างๆหรือตามแยกใกล้ชุมชนมีตำนานเล่าว่าประเพณีตักบาตรเที่ยงคืนเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อใดไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดแต่เข้าใจว่าทางภาคเหนือคงรับเอามาจากประเทศพม่ามีความเชื่อว่าพระอุปคุตซึ่งเป็นพระภิกษุที่พระพุทธเจ้าทรงเป็นพระอุปัชฌาย์เมื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วได้เสด็จลงไปจำศีลภาวนาอยู่ณสะดือทะเลในรอบ1 ปีจะขึ้นมาโปรดชาวเมืองก่อนเวลารุ่งอรุณชาวพม่ามักตื่นแต่ดึกเพื่อเตรียมอาหารไว้ใส่บาตรพระอุปคุตโดยมีคติความเชื่อว่าหากผู้ใดได้ทำบุญตักบาตรกับพระอุปคุตแล้วจะได้บุญใหญ่หลวงเกิดโชคลาภและความเป็นสิริมงคลในชีวิตคติความเชื่อนี้จึงทำให้พุทธศาสนิกชนถือปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษในประเทศไทยการใส่บาตรเที่ยงคืนนี้ชาวเหนือเชื่อกันว่าพระอุปคุตจะแปลงกายเป็นสามเณรออกมาโปรดสัตว์ถ้าผู้ใดได้ใส่บาตรกับพระอุปคุตแล้วนั้นจะประสบความสุขความร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองได้อานิสงส์แรงดังนั้นเมื่อถึงวันเพ็ญตรงกับวันพุธชาวเหนือทุกคนจะไปคอยใส่บาตรเป็นพิเศษสามีภรรยาฐานะยากจนคู่หนึ่งตั้งบ้านเรือนอยู่นอกเมืองเชียงใหม่ทั้งคู่ข้ามแม่น้ำปิงมาฝั่งตะวันตกเข้าถนนท่าแพขณะนั้นยังเป็นเวลาเช้ามืดเป็นวันพระขึ้น15ค่ำในคืนพระจันทร์เต็มดวงก็ได้พบกับสามเณรน้อยรูปหนึ่งจึงได้แบ่งสิ่งของที่ตั้งใจจะนำไปขายยกขึ้นอธิษฐานแล้วใส่ในบาตรของสามเณรหลังจากรับพรจากสามเณรแล้วนับจากนั้นสองสามีภรรยาก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นตามลำดับต่อมาจึงทราบจากพระผู้เฒ่ารูปหนึ่งว่าที่เจริญก้าวหน้าค้าขายร่ำรวยนั้นเนื่องจากอานิสงส์ที่ได้ตักบาตรกับสามเณรซึ่งก็คือพระอุปคุตมหาเถระที่เข้ามานิโรธสมาบัติอยู่ใต้สะดือทะเลครั้นถึงวันพระขึ้น15ค่ำท่านจะแปลงกายเป็นสามเณรน้อยออกบิณฑบาตแต่เช้าตรู่เพื่อโปรดสัตว์ภายหลังสามีภรรยาจึงได้สร้างวัดขึ้นตรงบริเวณที่พบสามเณรน้อยวิหารประดิษฐานของพระอุปคุตซึ่งเป็นพระประธานมีภาพจิตรกรรมฝาผนังสีน้ำมันเรื่องพระเวสสันดรชาดกวาดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2470 โดยพ่อบุญปังพงประดิษฐ์ศิลปินล้านนา หอเก็บของวัดมีทรงลูกบาศก์ยกพื้นสูง มีลายปูนปั้นประดับอยู่โดยรอบผนังด้านนอก ทวารบาลเป็นยักษ์ปูนปั้น บานประตูลงรักปิดทองท่านผู้ฟังที่ไปพักผ่อนท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ก็อย่าพลาดการไปสักการะพระอุปคุตที่วัดอุปคุตกันนะคะขอบคุณวิกิพีเดียค่ะ รายการขอแนะนำนะคะยาดมสมุนไพรเอียแซผลิตจากสมุนไพรแท้ใช้สูดดมบรรเทาอาการหวัดแก้วิงเวียนศีรษะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครกลิ่นสมุนไพรจีนสูตรดั้งเดิมตั้งแต่รุ่นคุณปูกลิ่นหอมทนนานคุ้มค่าท่านที่สนใจสามารถติดต่อนะคะที่ทาง Facebook ยาดมเอียแซ Line นะคะ Line @เอียแซมีเครื่องหมายตัวแอดนะคะแล้วก็เอียแซ EARSAIR หรือโทรสอบถามได้ที่คุณแตงโมหมายเลข 0985322642 เชิญเลือกหาซื้อมาติดตัวไว้สูดดมกันนะคะ
เต่าเหยียบโลก แป้งระงับกลิ่นกายจากธรรมชาติที่มียอดขายอันดับหนึ่ง แห้งสบาย ระงับกลิ่นกายมั่นใจตลอดวัน หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น ท็อป โลตัส บิ๊กซี และร้านค้าชั้นนำทั่วไป
Movie Club คลับของคนรักหนัง ช่องทางใหม่ของเมเจอร์ที่จะทำให้คุณไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรลับ โปรพิเศษ เด็ดเด็ดปังปัง พร้อมอัปเดตข้อมูลหนังต่างๆ ให้คุณอินเทรนด์ก่อนใคร หรือจะรอบฉาย เช็คสาขา ก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว รีบสมัครด่วน add ไลน์เมเจอร์กรุ๊ปแล้วกดเข้าร่วม สมัครตอนนี้รับคูปองส่วนลด 50 บาทสำหรับซื้อตั๋วหนัง และรับสิทธิพิเศษก่อนใครทันที สมัครเลย ห้ามพลาด
สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ 5 ตัว บรรเทาอาการไอชุ่มคอละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ 99.9% ภายใน 5 นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด 20 มิลลิลิตร ราคาขวดละ 145 บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณา ติดต่ออาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ 062 396 5298 062 396 5298
สำหรับวันนี้ก่อนที่จะจบทางรายการสีสรรค์โลกสวยและทีมงานละครวิทยุคณะเกศทิพย์ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการบริษัทห้าตะขาบซิมเทียนฮอจำกัดผลิตภัณฑ์สเปรย์แก้ไอตาตะขาบ5ตัวบริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชนโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บริษัทไทยเฮิร์บเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดผลิตภัณฑ์ตราเต่าเหยียบโลกร้านขายยาสมุนไพรจีนเอียแซผลิตภัณฑ์ลูกอมและยาดมเอียแซรายการก็หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันครั้งต่อไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขสวัสดีค่ะ